มหาชัย สมุทรสาคร เป็นจังหวัดติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ประกอบด้วย สาม อำเภอคือ อำเภอเมืองสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน และอำเภอบ้านแพ้ว เป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำทะเล อีกทั้งยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเกษตรกรรม ทั้งดอกไม้ ผลไม้ พืชผลนานาชนิด โดยประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีเป็นอันดับที่สองของประเทศ มีคำขวัญของจังหวัดสมุทรสาครที่ว่า เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ จากคำขวัญของจังหวัดได้สะท้อนให้เห็นอย่างเด่นชัดว่าจังหวัดสมุทรสาครเป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีศักยภาพทั้งทางด้านการประมง การเกษตร และสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้ที่สำคัญในปัจจุบัน สมุทรสาครเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเลือกใหม่ใกล้กรุงเทพมหานครที่ผสมผสานทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีต่างๆอยู่มากมาย เนื่องจากอยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร จากทำเลที่ตั้งซึ่งมีถนนสายสำคัญนั่นก็คือ ถนนพระรามสอง เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอื่นๆ จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเลือกใหม่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย เช่นศาลพันท้ายนรสิงห์ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรสาคร อนุสรณ์ที่แสดงถึงความซื่อสัตย์เป็นที่นับถือของชาวจังหวัดสมุทรสาครสืบมาจนถึงปัจจุบัน ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดสมุทรสาคร โดยเฉพาะชาวประมงมีความศรัทธาและเคารพบูชา นอกจากนี้ยังมีวัดที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกหลายวัด อาทิ วัดนางสาวอำเภอกระทุ่มแบน วัดใหญ่จอมปราสาทอำเภอเมืองสมุทรสาคร วัดโกรกรากอำเภอเมืองสมุทรสาคร อีกสิ่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสมุทรสาครยังมีเรื่องอาหารที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือการเป็นศูนย์กลางทางการค้าทางด้านอาหารทะเลสดและแห้งที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยสมุทรสาครยังมีสวนผลไม้จำนวนมากในเขตอำเภอกระทุ่มแบนมีชื่อเสียงในการทำสวนมะพร้าวน้ำหอมและสวนกล้วยไม้ส่วนในเขตอำเภอบ้านแพ้วมีสวนองุ่นสวนฝรั่งและผลไม้อื่นๆที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสมุทรสาครรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกมากมาย จากความพร้อมด้านเศรษฐกิจและความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติตลอดจนข้อมูลด้านประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของชาวจังหวัดสมุทรสาครนักศึกษาระดับปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นรุ่นที่สิบมหาวิทยาลัยรามคำแหงศูนย์เรียนรู้จังหวัดสมุทรสาครจึงได้เลือกประเด็นศึกษากรณีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบในแหล่งธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรสาครสร้างอาชีพเพิ่มรายได้และกระจายการมีส่วนร่วมให้กับชุมชนในจังหวัดสมุทรสาครโดยใช้กระบวนการร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับชุมชนในการนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาไปวิเคราะห์และใช้ประโยชน์ในการขับเคลื่อนประเด็นดังกล่าวในขั้นตอนต่อไปโดยมีกระบวนการด้วยกันทั้งหมดหกขั้นตอนคือ หนึ่ง การกำหนดประเด็นปัญหา สอง การสังเคราะห์กรอบทางเลือก สาม ปรึกษาหารือคิดหาทางออกทางเลือกการตัดสินใจร่วมกัน สี่ การร่วมลงทุนทรัพยากรเพื่อทำงานสาธารณะ ห้า การลงมือปฏิบัติ และ หก การเรียนรู้จากการปฏิบัติร่วมกัน ในส่วนของขั้นตอนแรกของการกำหนดประเด็นปัญหานั้นเราได้มีการเสนอประเด็นปัญหาด้วยกันหลากหลายประเด็น
ที่ว่าเป็นประเด็นของจังหวัดก็คือ ประเด็นที่สะพานจะมาลงที่โคกขามแล้วมันจะทำลายระบบนิเวศใช่ไหมครับ คือมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่า พื้นที่ตรงนั้นเราเราไม่มีเครือข่าย คือเครือข่ายที่จะประชุมมันมีแต่ว่าเครือข่ายเจ้าภาพพื้นที่ผมว่ามันจะยาก แต่ว่าเครือข่ายของกลุ่มรักธรรมชาติหรือว่ากลุ่มดูนกหรือว่ากลุ่มจักรยานเนี่ย ผมว่าเครือข่ายตรงนี้มันน่าจะชัด คือเขาเขาเขาประชุมกันอยู่บ่อยอยู่แล้วไงครับคือคือการ การลงไปทำเวทีมันน่าจะง่ายครับ
เอาเอาไหมฮะเราจะจะเรียกว่าอะไรฮะคือคือตั้งตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ก็ได้เป็นอะไรฮะเครือข่าย
เรียกว่าอะไรดีอ่ะ
เครือข่ายอนุรักษ์ธรรมชาติเครือข่าย
เพราะว่าเส้นนั้นมันเป็นเส้น
เรารัก โคกขาม
ปั่นจักรยานด้วยแล้วก็
มันเป็นพื้นที่พื้นที่อนุรักษ์
ที่ดูนกด้วย ใช่ครับ
ไม่ให้มีเอ่อ
แล้วตอนนี้มันก็เป็นประเด็นที่ว่าสะพาน
การจัดสรร ความเจริญ
ที่วิ่งจากสมุทรปราการจะมาลงตรงนี้พอดีใช่ไหมครับ
ใช่
นี่เล่นประเด็นใหญ่แล้วนะ
มันก็มีการ
อืม
ทำประท้วงอะไรกันอยู่ตอนนี้ครับถ้าเราลงไปทำประเด็นนี้
แต่เกี่ยวกับผู้เสียประโยชน์ในการเวียนเวียนคืน
อืมอืม
ว่าว่ามันจะมีจุดจบ
ที่ดิน
ข้อสรุป ตรงไหน
เราเราเรียกอะไรดีฮะจะตั้งชื่อ
ไอ้ผมอะผมคิดว่า
เครือข่าย
ไม่ค่อยบังคับ
จากเมืองนะครับก็เลยได้มีโอกาสไปต่อป.ตรีที่สวนมนันทา
อนุรักษ์
นะครับ แล้วก็ ดีใจครับที่ได้มาเป็นศิษย์พ่อขุนรามที่
จนในที่สุดเราได้คัดเลือกประเด็นปัญหาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของตำบลสวนส้ม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เป็นพื้นที่กรณีศึกษา โดยให้เหตุผลว่าพื้นที่ดังกล่าว ชุมชนค่อนข้างมีความเข้มแข็ง มีความพร้อมทั้งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ การเกษตร และวิถีชีวิตของชุมชน ซึ่งโดยสรุปตำบลสวนส้มมีประวัติความเป็นมาคือ ตำบลสวนส้มเดิมชื่อตำบลดำเนินสะดวก ซึ่งตั้งตามชื่อคลองที่ขุดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยการขุดคลองเชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำแม่กลอง และแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยใช้ชื่อว่าคลองดำเนินสะดวก ขึ้นกับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร มีนายลีมณีฉายเป็นกำนันคนแรก ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากรัชกาลที่ห้าต่อมาทางราชการได้จัดตั้งอำเภอบ้านแพ้วขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด จึงได้มาขึ้นกับอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีขุนนิวาสวาปี หรือแจ้งสกุลวงศ์เป็นนายอำเภอคนแรก และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ทางราชการและประชาชนเห็นว่าชื่อพ้องกับตำบลดำเนินสะดวก อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีจึงขอเปลี่ยนเป็นชื่อตำบลสวนส้ม ตั้งชื่อตามวัดสวนส้ม ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ และมีความสำคัญในตำบล และใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบัน ขั้นตอนที่สอง การสังเคราะห์กรอบทางเลือก เริ่มด้วยการแบ่งกลุ่ม ลงพื้นที่ตำบลสวนส้ม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เก็บข้อมูลดิบจากเครือข่ายทุกๆเครือข่าย ในพื้นที่ตำบลสวนส้มที่มีความเกี่ยวข้อง ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มผลิตถ้วยรางวัล และผลิตน้ำพริก กลุ่มที่สอง กลุ่มผลิตขนมหวาน กลุ่มที่สาม กลุ่มเกษตรพืชสวนและเลี้ยงปลาสลิดและกลุ่มที่สี่ กลุ่มชาวบ้านและผู้นำชุมชน
ว่า ร้านค้าแถวๆเนี้ยก็ส่งกันขายหมดก็ส่งไป
ครับ แต่ถ้าเกิดแบบลูกค้าขาจรมา มาดูดูเสร็จ ก็อุดหนุนไปก็อย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม
ไม่ค่อยมีเพราะนี่ไปขายหน้าอำเภอเมือง
อ๋อฮะ
หน้าอำเภอเมืองก็เดือนหนึ่งจะขายสามวันมันเป็นร้านค้าชุมชน
อ๋อครับ
เพราะจัดกันมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม
ขายกันมาสิบกว่าปีขายตั้งแต่สามวันเจ็ดร้อย
อืม
ตอนนี้ก็ขายได้เยอะมีลูกค้าเยอะ
เยอะเลยใช่ไหม
พอลูกค้า เป็นลูกค้าประจำกัน เพิ่งเลิกมาเมื่อวาน ที่ร้านค้าชุมชน
ป้าเปียกที่ที่ไปขายไม่อยู่ไม่ได้อยู่ที่ที่เดิมใช่ปะสลับสลับย้ายตลอดเลยใช่ปะไม่ได้อยู่ประจำที่แต่ละคัน
ย้ายตอนนี้อยู่ประจำแล้วนะ
อืม
ตอนนั้นน่ะคือเขาจัดให้เป็นหมวดอ่ะ ตอนแรกมันไอ้น้ำพริกก็อยู่ตรงนี้ไอ้ขนมก็อยู่ตรงนี้มันทีนี้เขาจะจัดแบบว่าอาหารแบบเครื่องทอดเครื่องอะไรก็จะอยู่ตรงนั้น
ใช่โซนที่เป็นขายน้ำพริกเยอะๆป่ะคะ
เป็นโซน อ่า
ป้าอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคะ
ตรงตรงนั้นป้าอยู่มีอยู่อยู่ร้านเดียว
ใช่
อ่า คือน้ำพริกป้ามีร้านเดียว
อ่า ที่มีน้ำพริกหลายๆอย่างอะ ใช่ร้านนั้นไหม
ใช่
เพราะว่าพี่เคยซื้อที่ที่เวลาไอ้นั่นอ่ะ
มีน้ำพริกแกง
จะใส่เป็นกล่องพลาสติกให้
อ๋อนั่นนั่นน้ำพริกป้าตาเขาอยู่
ว่าก็เขียนในบางครั้งก็เขียนไม่เยอะ
ครับ อ่าตรงเนี้ยคือคือเอาให้ให้เห็นว่าเอออันนี้เป็นส่วนส่วนประกอบหนึ่งของ แต่
แล้วก็ อาจจะกลับมามาแวะรับหรือจะให้เราส่งทางพัสดุไปอะไรนี่ได้
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ เออผมว่าดี
ก็ยินดี
เนาะเออผมว่าดีอย่างเงี้ยอย่างพวกผลิตภัณฑ์ ง่ายๆอะไรเงี้ย
แต่แต่อันนี้ของเราไม่มีนะคะ
ตอนนี้ไม่มี
พวกพวกเครื่องไม้เนี่ยไม่มีไปเหมาเข้ามาโรงงานเขากิจการล่ม
อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อ เอาแสดงว่าหมดหมดล็อตนี้ก็คือหมด
ก็คือหมดนะคะ
หมดเลย
มีมีเท่าที่มี
เออ
คือเอาไปเอามาเนี่ยสิบล้อคันหนึ่งแล้วก็ปิกอัพสี่
อ๋อแถวไหนฮะแถว
เออทางโรงงานทางทุ่มแบนนะคะ
อัน อันอันนี้เป็นอะไรยางพารา
จริงมีทั้งหมดแปดหลักแต่จะเริ่มที่หลักศูนย์หลักศูนย์เนี่ยจะอยู่นอกประตูนะคะแต่เข้ามาในประตูก็เริ่มที่หลักหนึ่งหลักหนึ่งโดยสังเกตเลขที่หลักเนี่ยถ้าหลักจริงๆอย่างหลักเนี่ยจะสมบูรณ์มากเขาจะมีหัวเสาแบบนี้เลยนะคะแต่ไปรู้สึกหลักสองจะไม่มีหัวเสาเป็นตรงเจดีย์อย่างนี้ละเจดีย์ฟั่มไม่มีละ
งมไม่เจอ
มันจะมันเขาล้มไปแล้วเรางมขึ้นมาไม่เจอแล้วสังเกตที่หลัก จะเป็นเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกเลขอาราบิกก็คือเป็นขีดถ้าหลักสองก็จะมีสองขีดหลักสามมีสามขีดอย่างนี้นะคะข้างหน้านี่คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ
อ่าตอนนี้
เดิมคือสถานีอนามัยตำบลสวนส้มตอนนี้ยกฐานะขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะอยู่ในเขตบริเวณของวัดสวนส้มนะคะเดี๋ยวข้างในจะมีกล่องส้มเธอเป็นผู้บริจาคที่ดินตัวตัว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยนะคะอยู่ในวัดอยู่ในเขตของวัดสวนส้มและเป็นเป็นตำนานของตำบลนี้เลยค่ะตำบลสวนส้มที่ว่าทำไมถึงชื่อตำบลสวนส้มเพราะว่า จะมีเดิมมีตำนานหนึ่งบอกว่าแถวบริเวณแถวเนี้ยจะมีส้มปลูกส้มกันเยอะมากก็เลยก็เลยคนมาก็คือจะมาที่สวนส้มสวนส้มแต่อีกตำนานหนึ่งบอกว่าไม่ใช่เพราะว่ามีคนบริจาคที่ดินแรงเรามีงานประจำปีปิดทองหลวงพ่ออู่ทองทุกปีนะคะจะมีการแข่งเรือเนี่ยค่ะหน้าที่แม่แม่น้ำเนี่ย ของดำเนิน ยังมีศาลเจ้าแม่ มีศาลเจ้าแม่อะไรนะด้วย อันนี้มีการแข่งเรือจะเห็นได้ครับเนี่ยที่คลุมผ้านี่คือเรือลำนี้คือเจ้าแม่อะไรเอ่ยกระด้วงจะเร็วเนี่ย ทุกคน สาวคลองสาวคลองจินดานะคะอันนี้เรือยาวสาวคลองจินดานะคะเพราะเดี๋ยวจะใกล้เทศกาลจะจะถึงจะมีแข่งเรือ มีประเพณีทุกทุกปีที่นี่ มีเรือ เห็นเห็นสาวคลองจินดาไหม
พี่
ใช่ อยู่ของยาน
อ๋อ
บ้านเช่าเขา เช่าที่เขา ขอบคุณนะครับแล้วที่เบอร์โทรไว้เปล่า ไม่จริงใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวรบกวนขอชื่อเล่นหน่อย
บางทีเดินมาแค่นี้เอง
เขา เขาก็จะ ตั้งงบประมาณขึ้นมาให้เรา
ใช่
ซื้อวัตถุดิบ
ซื้อของอ่าใช่
ครับผมแล้วคุณป้าก็เป็นวิทยากรพร้อมกับทีมกลุ่มแม่บ้าน
ใช่ ใช่
ก็จะมาสาธิตให้กับนักเรียนดูว่า
สาธิตทำให้ดู
ฝอยทองทำแบบนี้นะทองหยิบทำแบบนี้
อ่า อ่า
หม้อแกงทำแบบนี้นะ
ใช่
แล้วก็ เด็กก็ทำตามเพื่ออนุรักษ์
ทำตาม ทำให้ดูเลย
ก็คือเปิดเผยสูตรทุกอย่าง
ทุกอย่าง
โดยที่ไม่ไม่ไม่ปิดบังมีทายาทสืบสาน
ไม่ปิดเลย โอ้น้อยมาก
ต่อไหมครับ
น้อยมาก
เรื่องขนมไทย
ดีแล้วจับลูกสะใภ้ได้คนหัดอาทิตย์เดียวเป็นนอกจากนั้นคนแก่ไม่เอาแล้วพอรุ่นที่ทำเนี่ยหกสิบฝ่ากันนะเจ็ดสิบฝ่าเนี่ย แล้วจับรุ่นใหม่เนี่ยคือจะจับยากอย่างเด็กนักเรียนเนี่ยก็จับแค่เรียนปิดเทอมใช่ป่ะ แล้วอย่างเดียวเราจะไปจับคนทั่วไปไม่ได้หรอกเขาทำโรงงานเขาเราไม่ได้ทำทุกวันไง
แล้วถ้ามีหน่วยงานที่จะเข้ามาสนับสนุนเนี่ยป้า ป้าอยากให้สนับสนุนเรื่องไหนครับ
ป้าพอแล้วป้าไม่เอา ไม่อยากได้อะไรเลย
ไม่ ไม่อยากได้อะไรเลย
แต่พร้อม
เพราะป้ารับไว้เยอะมาก
พร้อมพร้อมที่จะเป็นวิทยากร
แต่พร้อม พร้อม เป็นวิทยากรให้ได้แต่ว่าเราจะมาสนับสนุนอะไรก็เนี่ยโครงการสัญลักษณ์เนี่ยให้เรามาตั้งกี่หมื่น เราก็ซื้อของที่ดีหมดเลยของไม่ดีเราไม่เอาพวกสแตนเลสพวกอะไรของใช้คือเราไม่ไปใช้แบบ
แต่คุณป้าก็ยังจะสืบสานพวกขนมไทยต่อไป
ที่เราเคยไป
ใช่
ไปมาเยอะแยะแล้ว
ไปดูงานป้าก็เคยไปดูมาทุกที่อยู่แล้วเพราะระดับผู้บริหารนี่จะจำเป็นที่จะต้องไปดู
ไม่ต้องห่วงอะ เพราะว่าอบจเขาไปไหนก็ไปหมดอะผู้สูงอายุการเสร็จอะไรอสมอะไรขอให้เขาไปอย่างเดียวเราไปทุกรายการ
นะ ครับ
แล้วอย่างไหนดีเราก็จำมา
อ่า อืม
ไหนไม่ดีเราก็ไม่เอา
แล้วอย่างที่ดีเนี่ยที่คุณป้ามีทัศนคติแล้วเจตนารมณ์ที่จะถ่ายทอดให้น้องๆให้หลานๆเนี่ยครับฟังว่าที่สามารถที่จะเป็นไปได้แล้วสามารถที่จะเป็นทำได้จริงเป็นไปได้แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปได้เนี่ย ผมขออนุญาตทัศนคติคุณป้า นิดนึง
นี่ว่า
ครับ
คือไอ้งานที่เราทำเนี่ยถ้าเราทำจริง
เป็นร้าน
มันก็ไม่ยาก
ก็เป็นเป็นร้านอาหารเปิดทั่วไปครับ
เปิด ชิวๆไม่มีที่พักไม่มีอะไร
ครับ ยังครับยังเลย
ครับในส่วนของอ่า นักศึกษาปโทรามคำแหงครับอย่างที่พี่เขาได้แจ้งไว้เนี่ยก็รบกวนขอข้อมูลจากพี่นิดนึงนะครับ
ครับ ได้ครับยินดียินดี
เพราะว่าเรา มีโครงการจัดสัมมนาเครือข่ายในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในเส้นทางตำบลสวนส้มเนี่ยครับพี่
ครับ
ซึ่ง เล็งเห็น ร้านที่สามารถเป็นแลนด์มาร์คเป็นหน้าเป็นตาคือต้องเป็นจุดแวะพักจุดอะไรเงี้ยร้าน
อืม ครับครับ
อ่ามีการตกแต่งน่าสนใจสวยงามครับพี่
โอ้ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
<laughs> คือ อ่า สมควรที่จะเป็นร้านที่อ่าแนะนำเป็น recommend ให้กับนักท่องเที่ยวได้นะครับ
อืม ครับครับขอบคุณมากครับ
ก็เลย อ่าอยากจะสอบถามพี่ว่าพี่มีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับอ่าในเรื่องของการท่องเที่ยวในระบบอ่าเชิงนิเวศในระบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับในเขตพื้นที่ตำบลสวนส้ม
ครับ
มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับแล้วก็สามารถเป็นไปได้ไหมแล้วเป็นไปในแนวทางไหนครับ
ในในส่วนตัวของผมนะ
ครับผม
ผมคิดว่าเรื่องเชิงนิเวศเนี่ยผมว่า ผมว่าค่อนข้างที่จะดีมากในสำหรับเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าถ้าเริ่มในตำบลของเราเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยเพราะว่าเรื่องของบรรยากาศเรื่องของธรรมชาติยังคงมีอยู่ยังพวกเขาเรียกว่าโรงงานอุตสาหกรรมยังใช่ใช่ถูกต้องก็เลยเหมือนว่าบรรยากาศเรื่องบรรยากาศหรือว่าเรื่องทัศนียภาพต่างๆเรื่อง
ครับ ยังเข้าไม่ถึง
ของธรรมชาติอะไรพวกเนี้ยมันยังดีอยู่ผมผมเห็นด้วย
อืม
ว่าโอกาสโอกาสมีมีแน่นอนครับผมเพราะว่าดูจากการเที่ยวดู
ครับ
รถเส้นทางผ่านการจักปั่นจักรยานออกกำลังกายอะไรพวกเนี้ยผมว่าเริ่มเข้ามาผ่านเส้นทางบ้านเราเยอะแล้วผมว่าดีดีครับผม
เริ่มเบื่ออัมพวาเพราะอัมพวาเป็นแหล่งท่องเที่ยวมากเกินไปละ
ใช่
จะชอบแบบสงบอย่างนี้มากกว่าแต่พอลูกค้ามาถึงปุ๊บเขาอยากดูสวน
อืม
เขาอยากดูวิถีชีวิตชาวบ้าน
ครับ
แต่ว่าเราจะติดปัญหานิดนึงว่าเวลาเรา จะพาไปดูสวนคือเราก็ สวนที่นี่คือเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่ได้เปิดเป็นว่าให้นักท่องเที่ยวเข้าชมคือถ้าทุกฝ่ายอะอย่างถ้ามีสวนที่เข้ามาร่วมกับการท่องเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะดีสำหรับเราด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวด้วย
ครับผมและในส่วนของทางบ้านลีลาไทยเรามีมีสวนสาธิตอะไรให้ชาวบ้านดูไหมฮะ
ไม่มีสวนเป็นใหญ่ขนาดนั้นเราจะมีแบบปลูกเองเป็นพวกพืชผักสวนครัวหรือด้านในก็จะมีบ้างหรือพวกเนี้ยพวกคะน้าพวกอะไรตามริม
พื้นที่ ไม่มีนะ อืม อืม เป็น
จากข้อมูลที่ได้นำมาวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสและภาวะคุกคาม แล้วนำมาเฉพาะจุดอ่อน หรือประเด็นความห่วงใยออกมาจัดลำดับสรุปเป็นประเด็นความห่วงใยทั้งหมด สิบสาม ประเด็น ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่ขาดความพร้อมด้านการคมนาคม สอง ขาดการประชาสัมพันธ์ สาม ชาวบ้านขาดการรวมกลุ่ม การมีส่วนร่วม สี่ หน่วยงานภาครัฐไม่สนับสนุนอย่างจริงจัง ห้า ขาดตัวกลางแกนหลักในการประสานงาน หก ขาดแผนการรองรับนักท่องเที่ยว เจ็ด สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละแห่งอยู่ห่างกัน แปด ขาดงบประมาณในการสนับสนุน เก้า ขาดการเชื่อมโยงของแต่ละกลุ่ม สิบ ขาดความเข้าใจในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สิบเอ็ด ขาดความปลอดภัยในชีวิตของนักท่องเที่ยว สิบสอง ขาดผู้สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และ สิบสาม ระบบสาธารณูปโภคยังไม่รองรับนักท่องเที่ยว จากประเด็นความห่วงใยทั้ง สิบสาม ประเด็น นักศึกษาได้คัดออกมาเพียง สี่ ประเด็นความห่วงใย ดังนี้ หนึ่ง ขาดการประชาสัมพันธ์ สอง ขาดแผนการรองรับนักท่องเที่ยว สาม ขาดการเชื่อมโยงของแต่ละกลุ่ม และ สี่ โครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวก และความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว โดยแบ่งคณะนักศึกษาจากทั้งหมดออกเป็น สี่ กลุ่ม ตามประเด็นความห่วงใย เพื่อร่วมกันคิดหาทางเลือกสำหรับประเด็นความห่วงใยนั้น แล้วนำข้อมูลมาวิเคราะห์ หลักการและเหตุผล ข้อดี ข้อเสีย ขั้นตอนหรือวิธีการ รวมถึงสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยน เพื่อคัดออกมาเป็น สี่ ทางเลือกที่ดีที่สุด เก็บเป็นข้อมูลไว้ นำไปสู่ขั้นตอนที่ สาม คือกระบวนการปรึกษาหารือ เพื่อคิดทางออก ทางเลือก และการตัดสินใจร่วมกันต่อไป ทางเลือกที่ได้ในประเด็นความห่วงใยการประชาสัมพันธ์ ทางเลือกที่หนึ่ง ให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดำเนินการอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยว ทางเลือกที่สอง ให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นที่ปรึกษา ทางเลือกที่สาม การจ้างบริษัทเอกชนเข้ามาดำเนินการทำแผนประชาสัมพันธ์ และทางเลือกที่สี่ การบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ทางเลือกที่ได้ในประเด็นความห่วงใย ขาดแผนการรองรับนักท่องเที่ยว โดยการมีแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ชัดเจน ทางเลือกที่หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้มดำเนินการเขียนแผนเอง ทางเลือกที่สอง ให้ผู้เชี่ยวชาญของรัฐช่วยเขียนแผน ทางเลือกที่สาม จ้างบริษัทเอกชนเขียนแผนการตลาดธุรกิจ และทางเลือกที่สี่ใช้ภาคีทุกภาคส่วนร่วมกันเขียนแผน ทางเลือกที่ได้ในประเด็นความห่วงใยขาดการเชื่อมโยงของแต่ละกลุ่ม ทางเลือกที่หนึ่ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ประสานงานแต่ละกลุ่มเข้าด้วยกัน ทางเลือกที่สอง หน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ประสานงานแต่ละกลุ่มเข้าด้วยกัน ทางเลือกที่สามแกนนำชุมชน บุคคลที่เป็นที่ยอมรับในชุมชน ประสานแต่ละกลุ่มเข้าด้วยกัน และทางเลือกที่สี่ รวมทุกภาคส่วน ประสานงานเข้าด้วยกัน ทางเลือกที่ได้ในประเด็นความห่วงใยโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ทางเลือกที่หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้ม วางแผนพัฒนาเอง ทางเลือกที่สอง องค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้ม และภาครัฐร่วมกันทำ ทางเลือกที่สาม ให้เอกชนทำโดยแบ่งผลประโยชน์ และทางเลือกที่สี่ มีการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน จากประเด็นความห่วงใยมาสู่การเสนอทางเลือกจึงนำไปสู่การร่วมเสวนาหรือการสัมมนาในหัวข้อ เครือข่ายการจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ตำบลสวนส้ม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ในวันนี้